อ๋อสวัสดีครับอยู่กับช่องริวเบาครับนี่ โอ้ นาแซกได้กระจกใหม่แล้ววะ ได้กระจกใหม่วะ เออเจ๋วเถอะ เอาแกออกทำไมอ่ะ
รก
เย่
เป็นไหน
ทำไมวันนี้ไม่ได้วิ่งงานนะ
รถพัง
แมคโครนะ
นั่น
ทั้งวันเลยเหรอ
ไม่รู้แล้ว
ไปไหนต่อนี่กลับบ้านเหรอ
ไม่รู้แล้วว่าไปทางไหน มัน มองไม่เห็นทาง
รอเลย
มันเก่าแล้วซีดแล้ว
รอของใหม่
นั่นแหละเขา คนดังๆมา ไหน
นี่ติด ตรงบังฝุ่น เย่
มันบังจุก
รอแล้วรอยังเหลืออะไรอีกนี่
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม นี่ครับนี่ นี่ครับมาใหม่ กระจก วันนี้ ดำกรีนหยุดหนึ่งวันครับ แมคโครพังครับ แย่เลย ติดซวยบอลหลอกออกแล้วนี่
น่าจะ ไม่อยู่แล้ว
<laughs> กาวมันไม่ติดเลย
หรอคือเก่า
รอคือเกาวเลยนะ เย่
ไม่อยู่แล้วโดนดินเข้าไป
มาแล้วทำไมไม่เห็นรถวิ่ง ยึกยักยึกยักเลยตอนแรก ได้วิ่งกี่เที่ยวยังสักเที่ยวยังนี่
อืม
มาถึงจอดเลยบ่
นั่นแหละ
<laughs> นี่ครับ ดูนะแซก โอ้ลอกออกหมดเลยบ่
อืม
มองไม่เห็นครับ
อืม อะไรให้มันบังแดดไง มันเยอะแล้วมันมีแต่เจ้าเดียว
รถขายสติกเกอร์
ของชายใหญ่มีอยู่สามอัน
เนี่ยจงอางโอ้เนี่ย ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจ นี่ครับนี่ บังครับนี่เวลาขับ วันนี้ก็ เงาเงาครับนี่ ไม่วุ่นวันวุ่นวันเลย หยุดหนึ่งวันนี้ นี่ก็ มีอะไรถ่ายด้วยครับ เนื่องจากแมคโครพัง จอดครับ อ่ะ นั่นแหละครับ ปะกินน่าจะปะกินครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องริวเบาๆด้วยครับนี่ โอ้หมดมันเลยวันนี้